เธอมาทำให้ฉันล้มแล้วมันคงจะสายไปแต่ฉันยินดีถ้าเธอจะไปแบบไม่แก้ไขให้ฉันรอฉันนั้นรอไม่ไหวเรื่องที่พังมันเป็นเพราะเธอใช่ไหมมันไม่มีทางให้เธอกลับมาแก้ไขเธอนั้นลืมเรื่องราวของเราสองคนใช่ไหมตั้งแต่เธอไปก็มีแค่ใจเธออยู่กับฉันเธอเอาแต่ไปเธอปล่อยให้เรื่องมันพังตั้งแต่เธอไปฉันนั้นไม่มีอะไรทำเธอจะรู้บ้างไหมเธอกลายเป็นคนเลยยำเธอนั้นไม่เคยเจ็บเลยไม่อยากจำฉันนั้นก็ยังเจ็บแต่ไม่เข้าใจเธอบอกว่าห่างกันฉันก็อยากจะสวนกลับไปว่าเธอนั้นสั่งยังไอสิ่งที่ฉันห้ามมันกลับกันเธอกลับมาอยากทำฉันยังทำอะไรไม่เสร็จแต่เธอนั้นอยากไปมันคงไม่เหมือนตอนเด็กเพราะว่าเธอมาจากไกลฉันก็คิดถึงแค่อยากจะบอกมันออกมาจากใจฉันคงห้ามเธอไม่ทันเพราะว่าตัวยืนมันทำให้เธอนั้นอยากไปมันคงจะสายไปถ้าให้ฉันมันรอเธอมันทำให้ฉันเศร้าที่ฉันนั้นต้องมานั่งรอเธอวันนี้ฉันก็คงไม่มีเวลาไปให้เธอวันๆฉันอยู่กับแม่จะเอาเวลาไหนไปให้เธอฉันเหมือนวันแรกที่ได้เจอฉันยังเหมือนเดิมเธอก็เหมือนเธอมาทำให้ฉันเราไม่เคยจะทำให้เหมือนเดิมจะทำให้เหมือนเธอทำให้เรื่องเราที่เธอทำฉันจะทำให้เหมือนเดิมฉันนั้นไม่อยากเจอเธอคนเดิมตอนนี้ไม่ก็จะเมินเธอนั้นลืมเรื่องราวตอนนั้นที่เรามีการเล่นร่วมเดินผมยังคงเศร้าได้นั่งเติมเธอเดินหายไปตอนนั้นผมยังคงมองไม่รู้สึกอะไรยังนั่ง
เธอมาทำให้ฉันล้มแล้วมันคงจะสายไปแต่ฉันยินดีถ้าเธอจะไปไม่ไปแก้ไขให้ฉันรอฉันนั้นรอไม่ไหวเรื่องที่พังมันเป็นเพราะเธอใช่ไหมมันไม่มีทางให้เธอกลับมาแก้ไขเธอนั้นลืมเรื่องราวของเราสองคนใช่ไหมตั้งแต่เธอไปก็มีแค่ใจเธออยู่กับฉันเธอเอาแต่ไปเธอปล่อยให้เรื่องมันพังตั้งแต่เธอไปฉันนั้นไม่มีอะไรทำเธอจะรู้บ้างไหมเธอกลายเป็นคนเลยย้ำ yeah yeah มันคงจะสายไปถ้าให้รอเธอฉันนั้นรอไม่ไหว เธอไม่ใจร้าย Yeah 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 yeah.